มาดูกันครับเรื่องราวการแปรธาตุสุดเซอร์ไพรส์ทางวิทยาศาสตร์ ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยใช่ไหมครับ แต่อาจจะใกล้ตัวกว่าที่เราคิดนะ นี่คือเรื่องของการเปลี่ยนขยะพลาสติกให้เป็นของมีค่ากลิ่นหอมฟุ้งเลยครับ เริ่มที่ตัวร้ายของเรื่องกันก่อนเลย นั่นก็คือปัญหาพลาสติกที่เราคุ้นเคยกันดี 50 ล้านตัน คือปริมาณขยะพลาสติก PET ที่เราสร้างกันขึ้นมาในแต่ละปีโดยประมาณครับ แล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รีไซเคิลด้วยนะ กลายเป็นมลพิษไปอีกนานเลย แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ แต่เหมือนจะมีฮีโร่มาช่วยแล้วครับ นักวิทยาศาสตร์เจอทางออกในสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋ว มันก็คือแบคทีเรียดัดแปลงพันธุกรรมครับ เหมือนคนงานจิ๋วที่ถูกโปรแกรมมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ ภารกิจของพวกมันนั่นแหละครับ ก็คือการโซ้ยพลาสติกนั่นเอง อาวุธลับของมันก็คือเอนไซม์ครับ ที่งานวิจัยนี้ค้นพบว่ามันย่อยพลาสติกได้ แล้วมันทำงานยังไงน่ะเหรอ ไปดูขั้นตอนเปลี่ยนขยะให้เป็นของหอมกันครับ ง่ายๆเลยครับ คือเอาแบคทีเรียไปย่อยพลาสติก จนโครงสร้างมันเปลี่ยนเป็นวานิลลิน แบบเนี้ยไม่ได้เรียกแค่รีไซเคิลนะ เขาเรียก upcycle คือเปลี่ยนขยะเป็นของที่เจ๋งกว่าเดิม แล้วเรื่องนี้มันจะส่งผลต่ออนาคตยังไงบ้าง บอกเลยว่าน่าตื่นเต้นมากครับ มันคือการแก้ปัญหาขยะ แถมยังได้ของดีมีราคา เป็นการเปลี่ยนปัญหาให้เป็นโอกาสเลยคำถามสำคัญก็คือ เราจะกล้าชิมวานิลาที่ทำมาจากพลาสติกหรือเปล่า เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราว เรื่องเล่า นวัตกรรมการเกษตร เปลี่ยนโลกที่คุณอาจจะยังไม่รู้ ติดตามกันไว้ได้เลย เล่าให้โลกรู้ สวัสดีครับ